เบื้องเบื้องเบื้องต้นนะครับข้อมูลเบื้องต้นก็ มีเหตุเกิด เป็นเหตุยิงกันนะครับที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะครับก็เหตุเกิดก็เวลาประมาณ สี่ทุ่มกว่าเกือบห้าทุ่มนะครับได้รับแจ้งก็ประมาณห้าทุ่มนะครับได้รับแจ้งก็ไปดูที่เกิดเหตุก็ ปรากฏว่าพบ ว่าที่เกิดเหตุเป็นตึกศัลยกรรมนะครับชาย ที่ โรงพยาบาลศูนย์ของขอนแก่นนะครับคนตายเป็นชายชาวพม่านะครับ หนึ่งคนแล้วก็ ถูกคนร้ายนะครับ ยิง เสียชีวิตนะครับในที่เกิดเหตุนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับก็กำลังดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานสืบสวนหาตัวคนร้ายที่ก่อเหตุนะครับมาดำเนินการตามกฎหมายอยู่นะครับ
แล้วบัดนี้ฉันเข้างานสองทุ่มฉันเลยเฮ็ดงานได้ประมาณสามสามทุ่มกว่าสี่ทุ่มฉันเลยทักไปว่า sleep เหรอนอนติบ่ก็เลยว่าจั่งซี้ฉันเลยว่า อั่นกินข้าวกินน้ำเด้อเพราะว่าเที่ยงคืนน่ะหมอบ่ให้กินหมอสินัดผ่าตัดแม่นบ่ค่ะเพิ่นแจ้งเพิ่นแจ้งมาบัดนี้เลาก็เลยว่า
อืม
เลาเลยบอกบอกกับฉันว่าหมอบอกว่าสิได้ผ่าตอนบ่ายให้งดน้ำงดอาหารฉันเลยว่า อั่นกินข้าวมันสิหิวฉันก็เลยว่าจั่งซี้ก็เว้าภาษาอังกฤษพิมพ์ถูกแหน่บ่ถูกแหน่ฉันก็บ่ได้เรียนเก่ง
อืม
อั่นรู้เรื่องปานฉันก็พิมพ์ตาม
ครับ แล้วเลามีปัญหากับไผมาก่อนบ่
ฉันที่ฉันชัวร์เนี่ยคือเลามีหนี้สินกับพม่าแหน่กับ
อืม
เว้าง่ายง่ายว่าเลาเนี่ยเอาบัตร เอ ที เอ็ม ไปจำนำเพิ่นแต่ว่าเลาบอกฉันว่าเลาเป็นหนี้หมื่นสองแต่ฉันบ่รู้ว่าเลาจ่ายเพิ่นบ่
อืม
มันเป็นจั่งซี้แหมค่ะพี่คือพวกฉันใช้เงินคนละกระเป๋าแต่ว่าพอเงินเลาออกรายเดือนปุ๊บเลาก็สิให้ฉันค่าห้องอ่าค่าห้องค่ากับข้าวจั่งซี้เลาให้ฉันสองพันค่าห้องสองพันสองออกกันผู้ละครึ่งก็คือพันพันเอ็ด เลาก็เหลือให้ฉันเก้าร้อย บัดนี้มื้อเช้านี้ก็ก็ฉันฉันสิเอะใจอยู่ว่าก็ฉันสิว่ามันเป็นเรื่องหนี้สินบ่บัดนี้
อืม
มื้อเช้าตอนที่หมอซักประวัติแล้วเพิ่นเลยส่งฉันมาเอกซเรย์น่ะ เลาเลยจกเงินแบงก์ห้าร้อย ใหม่ใหม่เติบเดะ เอาเอาไปซื้อน้ำเอาไปซื้อน้ำไปซื้อสบู่ไปซื้อของมาไว้กับเติมน้ำมันถ้ามาเบิ่งเขามื้ออื่น